พบกันนะคะใน episode ที่ 3 นะคะในค่ำคืน วันที่ 5 เมษายนนะคะใกล้ถึงปีใหม่ไทยแล้วนะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะที่เข้ามาเจอกันก่อนอื่นใดนั้นนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและก็ค่าครูให้กับริต้าพยากรณ์นะคะเชื่อมต่อริต้าใช้ในการพยากรณ์เชื่อมต่อ พลังงาน ในตัวตนนะคะที่ตระหนักรู้เข้าใจชีวิตมากขึ้นเยอะขึ้นนะคะแล้วก็มาทำภารกิจในการทำสิ่งนี้เพื่อมอบสิ่งดีๆนะคะให้กับทุกคนนั่นเองนะเป็นเรื่องราวที่ จากประสบการณ์จริงบ้างแล้วก็จากการเรียนรู้บ้างนะคะตาม ไลฟ์สไตล์นะคะของชีวิตการเกิดเป็นมนุษย์ของเรานั่นเองนะคะมนุษย์ เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากเลยแต่มนุษย์จะทำให้มันยุ่งยากไปเองก็แค่นั้นเองนะคะ episode EP 3 นะคะก็จะเน้นในเรื่องของความสุขนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็เรื่องความสุขทางกายทางจิตวิญญาณ นะคะ เป็นหลักในการหลักใช้ชีวิตเลยนะโอเคคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาขอพระพรแล้วก็ขอบคุณพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์พระผู้สร้างพระผู้บันดาล ให้เรานะคะได้เกิดมาชะตาฟ้าลิขิตเรามาจริงแต่เราก็สามารถที่จะลิขิตดวงชะตาของเรานะคะให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสูงขึ้นขยับขึ้นอีกเลเวลหนึ่งของชีวิตนะคะอยู่ที่ว่าใครจะมีความพยายามมากพอใครจะอดทนได้มากพอนะคะเพราะฉะนั้น จุดประสงค์นะคะที่ต้าออกมาเผยแผ่นะคะในเรื่องของพลังงานด้านจิตวิญญาณแล้วก็ในเรื่องของ ศาสตร์ดูดวงนะคะเพราะว่าได้สัมผัสกับสิ่งพลังงานเหล่านี้มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะก็เลยเกิดขึ้นกับตัวเองจริงนะคะเป็นความศรัทธาที่ยากเกินอธิบายก็เลยออกมามอบพลังงานเหล่านี้ให้กับทุกคนนะคะได้ เรียนรู้และประสบการณ์อีก step หนึ่งของชีวิตอีกเรื่องหนึ่งของชีวิตนะคะเกิดมาเราก็เหมือนตัวละครตัวหนึ่งนะคะเรื่องมีอยู่หลายเรื่องนะคะเราตั้งแต่เกิดมาถึงตอนนี้แต่มาณถึงตอนนี้นะคะก็เดี๋ยววันนี้ต้ามีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งให้ทุกคนนะคะเอาเข้าไปใน <laughs> สมองของคุณอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะแต่รับประกันว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนนะคะเจริญเติบโตในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็หลักจิตวิญญาณนะคะความเป็นจริงของชีวิตสัจธรรมของชีวิตนั่นเองนะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะจะมอบสิ่งใดให้คุณ หมายถึงว่าภารกิจนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วง เดือนเมษายนปีใหม่ไทยในช่วงปีใหม่ไทยเราจะได้รับของขวัญ จากพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือเรื่องใดนะคะ หัวข้อเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะในเรื่องของพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือพระเจ้า Higher Self ตัวตนสูงสุดของเรานะคะต้องการจะมอบสิ่งใดเป็นของขวัญวันปีใหม่นะคะวันสงกรานต์นะคะ Happy สงกรานต์ให้กับพวกเรานะคะจนถึงสิ้นเดือน เมษายนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน ไพ่ทาโร่ก่อนละกันนะคะเกริ่นก่อนนะเกริ่นความเป็นมาของ การที่ทำช่อง YouTube นะคะสำหรับ อัมพิการิสตาพยากรณ์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ รับประกันว่าคุณจะได้รับเรื่องราวดีๆนะคะที่ไม่ทำให้คุณเสียเวลาในการเข้ามาดูอย่างเด็ดขาดนะคะถือว่าคุณเป็นผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กันกับริต้าแล้วก็มีบุญสัมพันธ์กับพลังงานศักดิ์สิทธิ์องค์พระพรหมพระศิวะพระอิศวรพระมารดาอุมากาลีนะคะแล้วก็พระพุทธองค์ของเราพระพิฆเนศนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกพระองค์นะคะเทพเทวาทั้ง6ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลทุกภพทุกภูมินะคะทุกคนทุกแห่ง ทุกจักรวาลรอบนอกขอบจักรวาลแล้วก็จักรวาลในตัวเราจักรวาลสูงสุดจักรวาลที่ อยู่กับตัวเรานะคะแล้วก็จิตที่เรามั่นคงในพลังรักศรัทธาเชื่อมั่นในพลังองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีอยู่จริง มาดูกันนะคะทุกคนหยิบไปพร้อมกันนะคะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลพระเจ้าจะมอบสิ่งใดให้คุณเป็นของขวัญวันเกิดในช่วงเดือน ขออนุญาตขอขยับกล้องนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ จนสิ้นสุดนะคะสิ้นเดือน April เมษายนที่ค่อนข้างร้อน เหลือเกินใบแรกนะคะของขวัญที่คุณจะได้รับ พระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้า ใบแรกออกมา perfect โหกระดิ่งค่ะที่รัก <laughs> โอเค ใบที่สองเดี๋ยวต้าขอทำนายทีเดียวนะคะ ขอทักบอกทีเดียวเลยละกัน10ใบนะคะ ใบที่สองนะคะ Chariot นะคะ ใบแรก3ถ้วย perfect ใบที่3นะคะ บอกความแม่นยำนะคะในการเกิดมา เหรียญนะคะ3 6 7 8ของขวัญที่จะได้รับนะในช่วง สงกรานต์ ใบที่4 ดีมาก อุดมสมบูรณ์ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ พบเจอครอบครัวแล้วก็มีความสุขเติมพลังกายพลังจิตให้กันนะคะ ด้วยพลังบวก ว้าว Oh my gosh Eight of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญ นี่คือของขวัญจากจักรวาลพระเป็นเจ้า โอ้โห ริต้าพยากรณ์นะคะ ต้าพยากรณ์แม่นนะคะ แล้วก็เยียวยาจิตใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ มีความสุขขึ้นมาได้อย่างมหัศจรรย์เลยทีเดียว มั่นใจในพลังงานนะคะ ที่ตัวเองมีอยู่นะ หนียังไงก็หนีไม่พ้น ต้องทำสิ่งนี้นะคะ เป็นภารกิจที่เบื้องบนส่งให้มา ทำ 2 4 6 นะ ว่ากันไป 6 7 นะคะ 8 ได้1เหรียญมาก็หอเงินทองมาแน่นอน 9 10 10สำหรับไพ่ทาโร่นะคะ ต่อด้วยไพ่พรหมยาน ขอบคุณศาสตร์ทาโร่นะคะ ที่อยู่กับริต้ามานานนานไม่นานนะคะ สึกหรอขนาดนี้ ความแม่นยำปรากฏแน่นอน พลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ใน ไพ่ สำรับทุกสำรับแน่นอนค่ะทุกคน ไพ่พรหมยานนะคะ 6 7 8 9 10 11 2ดูกันสดๆไปเลยนะ จะไม่ตัดต่อคลิปนะคะ มนุษย์คือ ธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ ทุกสิ่งคือธรรมชาติ ทำตัวให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติ ชีวิตก็จะไม่มีอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบสิ่งใดให้กับคุณ ให้กับพวกเรานะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตร ทุกคนนะ มืดหน่อยนะ <laughs> ชอบอะไรสลัวๆนะคะ ไม่เปิดไฟ กุมารทอง กุมารทอง ใบแรก ใบที่สอง หนุมาน ใบที่สาม พระพาย ใบที่สี่นะคะ ของขวัญจากพระเจ้า ความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภมาไหมเนี่ย เงินทอง โอ้โห ทำไมหยิบมา หยิบมา เอาใหม่ไหม หยิบมา3ใบเลย เจ้านาย สัญญาณจากจักรวาล โอ้โห พระเกศมงคลนะคะ การทำคลิปส่งมอบให้กับทุกคนก็ไม่ได้ง่ายนะคะ อดหลับอดนอน <laughs> อดหลับอดนอน แต่เพื่อที่ต้องการที่จะทำก็ ทำเหมือนเป็นหน้าที่ไปนะ เป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข พระขันธกุมารนะคะ 367 สมัย 7 8 นะคะ ไม่ได้ใช้ energy ที่สูงส่งนะ 8 นะคะ ใช้ความจริงใจความบริสุทธิ์จากหัวใจมอบให้กับเพื่อนทุกคนแล้วกัน 8 9 นะคะ ไพ่พรหมยาน 11 ใบ 10 นะคะ พระแม่โพธิ์ศพ ครึ่งครึ่งกลางๆเลย โอ้ พระอรุณเทพบุตรนะคะ พระนางสุวรรณมัจฉานะ เพอร์เฟกต์มาก น้อมรับพระพรได้เลยนะคะ ดูจากหน้าไพ่ก็ได้รับพร อย่างน้อยความสุขนะคะ ที่จะได้รับในเร็ววัน ในช่วงเดือนนี้ ครอบครัวได้เจอแน่นอน เป็นไงล่ะ 3 ถ้วยนะคะ มีความสุขนะ ได้พบปะผู้คน พบเจอครอบครัวนะคะ ก็จะทำให้มีความสุข เดี๋ยวกล้อง แป๊บนึงนะ กล้อง นี่นะคะทุกคน ชีวิตจะพบความสุขร่าเริงเบิกบานนะคะ มีการเฉลิมฉลองนะ ถ้วย3ถ้วย อาจจะได้รับประสบความสำเร็จได้ของขวัญในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้นะ ของขวัญโบนัสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบที่2ตามมา The Chariot นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งขาวและดำ หมายถึงหัวข้อในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับในเรื่องพลังงานศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะมอบสิ่งใดให้คุณนะคะ จังหวะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่ยังคงต้องเรียนรู้ใช้ชีวิตไปอีกสักพักหนึ่งนะ ต่อมาสรุปเป็นใบๆไปเลยนะคะ ใบที่3 2 4 6 8 นะคะ อยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ก่อร่างสร้างตัวนะคะ ในการแสวงหาในเรื่องของเงินทองนะ ก็จะได้มันมาอย่างแน่นอนนะคะ เงินทอง <coughs> จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ต่อไปใบนี้นะคะ ใบนี้ก็คือสมบูรณ์ perfect จะได้รับคนที่มีความปรารถนาในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะ แล้วก็ต้องการที่จะได้เงินไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าใหม่ๆอะไรต่างๆนานา ก็สามารถที่จะ ได้รับสิ่งนั้น อย่างแน่นอนนะในช่วงเดือนพฤษภาคม นี่คือของขวัญจากจักรวาลแล้วก็พระเจ้านะคะ แล้วก็ในตัวตนของคุณนะคะ รักตัวเองเยอะๆ หลงตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วคุณก็จะให้ของขวัญกับตัวเองได้อย่าง perfect นะคะ นี่เลย ดูต่อจะบังทำไมคะเนี่ยคุณริตา 1เหรียญนะคะ อันนี้คือ อุ้งมือจากนางฟ้าทูตสวรรค์ เทวดานะคะมอบ ของขวัญให้คุณนะคะ อย่างที่บอกเลยก็อาจจะได้รับในเรื่องของเงินทองทองนะคะ เป็นของขวัญเป็นโบนัส หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มี บุตรบริวารใครก็แล้วแต่นะคะ มอบสิ่งนี้ให้กับคุณนะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนนี้อย่างมหัศจรรย์ใจอย่างปาฏิหาริย์นั่นเอง นี่ กริ่งค่ะ น้อมรับพลังงานนี้นะคะ พลังงานแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณ ในช่วงนี้นะ <coughs> ต่อไปนะคะ พักผ่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าช่วงนี้ให้พักผ่อน อย่าหักโหมกับเรื่องงานให้มากนะคะ ปล่อยวาง ไปบ้างนะคะ ก็เนี่ยทำงานแบกหามรุ่งหามค่ำ ไม่ได้นะคะ ต้องพักสมองนะในช่วงจังหวะเวลานี้ ใบต่อมานะคะ อาจจะมีบางเรื่องราว ที่ยังคาใจนะคะ ต้าบอกว่า คือการปล่อยวางเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือมีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เรามีสติแล้วก็เกิดปัญญามากขึ้น ก็คือการอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น การ ลมหายใจเข้าออกเขาพุทโธพุทโธก็ได้ค่ะ เอาธรรมะเข้าโขงนิดนึง นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ก็นี่แหละคือทางเยียวยาจิตใจให้เกิดความ มั่นคงแล้วก็ มั่นใจในชีวิตไว้วางใจในพลังงานของตัวเองแล้วก็พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานพระเจ้า พลังงานจักรวาล พลังงานที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณนั่นเองนะคะ ใบต่อมานะ just moment นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พยายามจะบอกกับคุณว่า ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับชีวิตของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันย่อมมีเหตุและผลของมันเสมอ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงการกระทำ หากแม้นคุณได้สร้างกรรมดีมา สิ่งกรรมดีนั้นจะ เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน หากคุณสร้างกรรมชั่ว ความชั่วนั้นนะคะ ก็จะย้อนกลับมาหาคุณ อย่างไม่ ผิดเพี้ยนไปไหน กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ โอ้โห ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์นะคะ ทรงบอกว่าคือสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทรงบอกกับคุณว่า พระองค์ทรงท่านได้หมดนะ ทรงบอกกับคุณว่า พลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเป็นเทพเทวาชั้นสูง หรือว่าเป็น ครูบาอาจารย์ หรืออาจจะเป็น ผู้มีพระคุณนะคะ ที่มาปกปักรักษาคุ้มครองเราได้หมดเลย แล้วก็พลังงานจิตวิญญาณในตัวเรานะคะ เราสามารถที่จะใช้สรรพนาม พระองค์ คุณท่าน แล้วก็ ได้หมดเลยนะ ตามนี้นะคะ นี่คือ just moment นะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว perfect ใบนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเลย อย่า คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นน่ะ เป็นคนที่ทำอะไรต้องประสบความสำเร็จ เป็นคนที่แน่วแน่กับชีวิต เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต มากเกินไปนะ การที่คุณจริงจังกับชีวิตมากเกินไป มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าคุณจริงจังแล้วมันเหนื่อยเกินไปนะ ควบม้าถือดาบด้วย โอ้โห พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะฟันฝ่าได้ทุกสถานการณ์ เพียงแต่ว่าสิ่งนี้ถ้าเกิดมันเหนื่อยเกินไปนะคะ คุณจงพักกายพักจิต เมื่อเราพักกายพักจิตเยอะๆนะคะ มันจะทำให้เราเกิดปัญญานั่นเองนะคะ โชคดีนะคะ ต่อไปนะคะ สามไม้เท้า คุณจะได้รับงานได้งานนะคะ ต้อนรับงานใหม่ๆ ที่ทำให้เกิดทรัพย์กับคุณนะคะ ทรัพย์ จะมาอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคุณนะคะ ในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะ เดี๋ยวจะสรุปให้ทีเดียวนะคะ มาต่อที่ไพ่พรหมยานนะคะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเรานะคะ ที่ติดตัวเราทุกภพทุกชาติ จะมอบของขวัญสิ่งใดให้กับคุณ แล้วก็แนวทางในการเดินดำเนินชีวิตนะคะของคุณนะ โอเคค่ะทุกคน เรามาต่อกันที่ ไพ่พรหมยานนะคะ ใบแรก กุมารทองนะคะ พยายามทำตัวให้มีความสุขร่าเริงเบิกบานนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลมาเทมานะ ต่อมาหนุมานนะคะ ก็คือ อย่าลุกลี้ลุกลนใช้ชีวิตให้มีความสุข ในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็มีความสดใสร่าเริงดังเด็กนั่นเองนะ นี่คือ คำแนะนำจากพระเจ้าจักรวาลนะ โอเค ใบที่3พระพายนะคะ ก็ ชีวิตนะคะไม่ต้องเพ้อไม่ต้องฝันอะไรเยอะแยะมากมายนะอย่าง ไปเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายก็เพ้อฝันเยอะนะคะถ้ามันไม่ได้เกิดจากจิตภายในอย่างกฎ แรงดึงดูดนะคะดึงดูดเงินล้านเงินแสนอะไรเงี้ยถ้ามันไม่เกิดจากพลังจิตภายในนะคะที่เข้าถึงตัวตนสูงสุดแล้วก็เข้าใจถ่องแท้ตื่นรู้ตระหนักรู้ ความเป็นจริงของชีวิตนะคะมันก็จะไม่เกิดเพราะฉะนั้น เข้าถึงระบบภายในนะคะตัวตนภายในของเรา ให้ถึงจุดสุดขีดนะคะ เราก็จะสามารถที่จะปล่อยวางได้ทุกสิ่งได้นะคะอย่าเพ้อฝันแล้วก็อย่าคิดอะไรที่มันเกินขอบเขต ที่จะทำให้เราเกิดทุกข์แล้วก็เครียดนั่นเองนะคะปล่อยวางมันซะนะ ต่อไปนะคะก็คือนี่ไงของขวัญจากพระเจ้าความอุดมสมบูรณ์ความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณเกิดมาเพราะว่ามากับความ เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะแต่ว่าคุณจะขุด ขุมทรัพย์พลังทรัพย์เหล่านี้ออกมาได้ยังไงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณขึ้นอยู่กับการเสพ ในช่วงจังหวะที่ อยู่ในช่วงโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันขึ้นอยู่กับการเสพของคุณนะคะเสพสิ่งใดนะคะที่ทำให้ชีวิตมั่งคั่งเปี่ยมไปด้วยความสุขคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะนี่คือกฎสัจธรรมของชีวิตใบต่อมานะใบนี้ หยุดโหยหานะคะหาอดีตนะคะอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็อดีตถ้าเกิดว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวหรือเจอสิ่งใดที่มันหนักหน่วงนะคะจงปล่อยวางมันซะทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะพ้นผ่านไปนะคะอย่าคิดสั้นอย่าคิดเยอะนะคะอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็ปล่อยมันไปอะไรที่เป็นของเรานะคะก็มันก็จะมาเองได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะเข้าถึงตัวตนเอง สูงสุดพลังภายในนั่นแหละจิตวิญญาณ Higher Self นะคะพลังพระเจ้าจักรวาลที่มอบให้เรานะคะใช้พลังงานที่มีอยู่ให้มัน perfect แล้วก็อุดมสมบูรณ์ให้มากที่สุดนะคะ ใบต่อมานะคะ พระเกศมงคลพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่คุณ มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้นะคะคุณได้รับพลังงานจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะปกปักรักษาคุ้มครองคุณแล้วก็ อยู่ดูแลคุณไม่ห่างกายห่างใจคุณเลยนะอยู่ใกล้ชิดคุณเสมอนะคะ นี่คือพระพรจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนพระขันธกุมารช่วงนี้อาจจะเจอสภาวะในการดำเนินดำรงชีวิตนะคะในยุคโลกปัจจุบันที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะเพราะฉะนั้นนะคะก็ อย่าไปเดินตามท้องเรื่องที่เขา ส่งให้เรามา ให้มัน คือไม่ต้องไป follow ตามเขาตามท้องเรื่องที่มันเป็นพลังงานลบพลังงาน negative พลังงานที่ทำให้ มันกัดกร่อนนะคะ ร่างกายชีวิตจิตใจเราให้อ่อนล้านะอย่าเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตให้มากไปนะคะสู้รบอย่างมีพลังกำลังใจที่ดีนะคะด้วยการเสพพลังงานบวกแล้วก็พลังงานดี คุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆตอบแทนมานั่นเองนะคะอย่าเหน็ดเหนื่อยให้มากนะ ใบต่อมาโอ้โหความไม่เที่ยงของชีวิตนะคะโหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาทั้งพระเกศมงคลแล้วก็ความไม่เที่ยงของชีวิตนะคะเข้าใจชีวิต ให้ถ่องแท้ให้มากขึ้นนะคะก็เข้าถึงตัวตนภายในอย่างที่บอกเลยมาเลยนะคะการที่จะเข้าถึงตัวตนภายในนะคะเราก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ตั้งสติดีๆนะคะนั่งสมาธิแล้วก็ เปิดดวงตาที่3นะคะจักระที่3ก็เวลานั่งสมาธิไปนานๆนะคะดวงตาจะเปิดเองหมายถึงไม่ใช่ว่าเปิดดวงตาเหมือนในหนังอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเป็นการ เข้าใจทะลุปรุโปร่งเข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นในโลก กายเนื้อกายหยาบของเรานี่แหละนะคะเมื่อเราเข้าถึงกายละเอียดมากขึ้นในตัวตนเราพลังจิตเรานะคะเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้อย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนนะคะโอเคใบต่อมาในเรื่องของ ท้าววิรูปักษ์นะคะผู้ปกครองนะคะพญางูพญานาคพญานาคราชนะคะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะพระองค์ทรง ดูแลนะคะเป็นผู้นำทัพ <laughs> พญางูนะคะก็ใครที่อยากมีโชคลาภก็สามารถที่จะขอพร องค์พญานาคราชนะคะหรือใครที่กำลังที่คิดจะมีคู่ครองนะในช่วงนี้ก็สามารถมีก็เขาเรียกอะไรนะก็สมปรารถนานะคะมี อาจจะได้แต่งงานกันเลยก็ได้หรืออาจจะเจอคู่นะคะ ที่เป็นคู่แท้นั่นเองโอ้โห perfect ไหม โอ้โหใบนี้ เหลือเฟือเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้พระแม่โพธิ์ศพนะคะเงินทองกอง ทั่วท้องทุ่ง ทั่วทั้ง จักรวาลนี่คือพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจักรวาลนี้มอบให้คุณคุณกำลังจะได้รับโชคเงินทองไหลมาเทมา3ใบขอสรุปเลยแล้วกันคือดูแล้วเป็นใบที่ มันอุดมสมบูรณ์ perfect มากพระอรุณเทพบุตรนะคะผู้ที่ปลุกพระอาทิตย์ให้ตื่นในช่วงเช้ามอบแสงสว่างให้กับเรานะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนเมษายนปีใหม่ไทยคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะด้วยการจับเงินก้อนโตเงินทองไหลมาเทมาความผาสุกครอบครัวอยู่อุดมสมบูรณ์นะคะคิดอยากมีลูกก็มีได้มีคู่ก็มีได้เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็ดีมากแล้วก็นี่คือของขวัญนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานพระเจ้าแล้วก็จักรวาลในตัวคุณนะคะ ฟังจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าถูกจริต แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ฟังแล้วคุณริต้า คุยพูดออกมาเป็นเรื่องจริง แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณ สามารถที่จะเยียวยา ชีวิตจิตใจคุณให้ดีขึ้นนะคะ วงเล็บสำหรับผู้ที่กำลังมองหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่มาเติมเต็มพลังชีวิตจิตใจนะคะ ใครที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอจงมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้ชีวิตครอบครัวมีแต่ความสุขเห็นไหม ครอบครัวมีความสุขนะคะ มอบความรักให้กันเยอะๆ ความรักความเมตตานะคะ สามารถที่จะอยู่ได้ใน ทุกสภาวะทุก สังคมนะคะ สังคมครอบครัว สังคมที่ทำงานสังคมทั่วไปนั่นเองนะ เราก็จะมีความสุขนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอวยพรนะคะ สรุปเลยก็คือ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบทรัพย์มอบโชค มอบเงินก้อนโต มอบความสุข มอบ คู่ครองนะคะ แล้วก็มอบบุตรให้กับคุณใครที่มีความปรารถนานะคะ คุณต้องเอ่ยคำว่าน้อมรับพลังงานจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอันสูงส่ง แล้วก็พระเจ้าผู้ที่สร้างโลกนี้ได้อย่างอุดมสมบูรณ์ perfect นะคะ ส่งพลังงานไหนออกไปนะคะ พลังงานนั้นมักจะย้อนเข้ามาหาตัวเราเสมอนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณตัวเองด้วยนะ ขอบคุณริสตาพยากรณ์ จากจิตวิญญาณเดิมแท้นะคะ ที่ตื่นรู้ตระหนักรู้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตนะคะ อยู่กับพลังแห่งธรรมะ พลังแห่งพระเป็นเจ้านะคะ ขอบคุณ พระอิศวร พระศิวะ พระแม่นะคะ พระแม่อุมากาลี พระพรหม พระมหาพรหม พระพิฆเนศนะคะ พระวิษณุนารายณ์ แล้วก็พระมารดาสรัสวตีนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณบิดามารดา แล้วก็ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนี้นะคะ ที่มอบพลังงาน แล้วก็มอบความสุข ความผาสุกให้กับริต้า แล้วก็ทุกคนได้รับพลังงานนี้ไปด้วยกันนะคะ มีความสุข ชั่ว นิรันดร์